ดราม่าสีจิ้นผิงไม่จับมือนายกเหตุจีนเข้มงวดป้องกันโควิด-19 วันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาชี้แจงสื่อมวลชนต่างชาติที่สอบถามเรื่องภาพประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่ดูเหมือนจะปฏิเสธการจับมือของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าทางการจีนได้แจ้งมาก่อนหน้านี้แล้วว่าจะขอไม่ให้มีการสัมผัสมือหรือมอบของขวัญทางมือรวมถึงทางการจีนก็จะขอเข้าประชุมแบบคณะเล็กเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการประชุมร่วมกันหลายๆคณะเนื่องจากทางการจีนค่อนข้างมีความเข้มงวดระดับสูงกับมาตรการโควิด-19 โอกาสนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้รับฟังและแลกเปลี่ยนมุมมองร่วมกับผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกและแขกพิเศษเพื่อหารือแนวทางส่งเสริมการเจริญเติบโตที่ครอบคลุมท่ามกลางสภาวะเงินเฟ้อและเศรษฐกิจที่ถดถอยรวมถึงแนวทางเพิ่มพูนความร่วมมือเพื่อลดช่องว่างการพัฒนาและความเหลื่อมล้ำภายในและระหว่างเขตเศรษฐกิจ